มูลนิธิ chinabanchor องค์กรสาธารณประโยชน์มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีรยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัยตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรก ตอนที่ ยี่สิบหก ความเดิมตอนที่แล้ว สมเด็จพระจี้ฮุกได้นำกายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งมุ่งสู่ขุมนรกกำเหล็กไฟ วิญญาณบาปที่มารับโทษกรรมทรมานที่ขุมนรกนี้ เพราะใช้มือก่อกรรมทำชั่ว เช่นเปิดบ่อน หาเรื่องวิวาทชกต่อย ลวนลามผู้หญิง ที่นรกสาวไส้ วิญญาณบาปถูกลงโทษโดยการผ่าท้องควักไส้ให้สุนัขกิน เกิดจากกรรมที่เป็นข้าราชการและทุจริตโกงกินบ้านเมือง หนีหนี้ ใจดำอำมหิต ฆ่าคนทางอ้อมเพียงเพื่อหวังจะได้ประโยชน์ส่วนตน
พอเห็นผักขายได้ราคาดีเท่านั้นแหละ พ่นยาฆ่าแมลงได้ไม่กี่วันก็เก็บเอาไปขายเลย
เอาคุณป้า
จะพูดว่าเสียคนเอาตอนแก่ก็พูดมาเถอะ เห็นแก่เงิน คิดแต่เอาประโยชน์เข้ากระเป๋าตนเอง คนอื่นจะเป็นไงช่างหัวมัน คนที่กินผักมีสารพิษของเจ้าเข้าไปเนี่ยต้องป่วยเป็นโรคตับโรคมะเร็งไปกี่มากน้อยแค่ไหน ใจเจ้าดำอำมหิตยิ่งกว่าอสรพิษ สมควรแล้วที่จะถูกลงโทษให้ได้รับความทรมานเช่นนี้
เอ่อกระผมขอรบกวนถามคุณนายเป็นคนสุดท้ายว่า ทำอะไรยังไงไว้ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับ
เรื่องมันมีอยู่ว่า เดียนเนี่ยได้รับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมาเป็นลูกบุญธรรม
ครับ
แต่เดียนไม่เคยรักมันเลย เดียนนะมองมันด้วยสายตาเกลียดชังทุกครั้ง แถมด้วยการเฆี่ยนตีดุด่าเสมอ แต่กลับเป็นเรื่องที่แปลกมากจริงๆเจ้าค่ะ ที่พอโตเป็นสาวมันกลับสวยเอาสวยเอาทั้งรูปร่างหน้าตาผิวพรรณ ส่งประกวดนางงามได้สบายมาก แต่เดียก็คิดว่าถ้าทำอย่างนั้นน่ะมันจะช้าไป ก็เลยเอาไปขายให้แม่เล้าแล้วก็เอาเงินน่ะเก็บไว้ใช้คนเดียว
บัดซบ จิตใจชั่วช้าโหดเหี้ยมนัก เห็นชีวิตคนอื่นเป็นผักเป็นปลา อยากได้เงิน ก็เอาไปขายตามใจชอบ คุณธรรมความเป็นคนของเจ้าอยู่ที่ไหนฮะ ไม่มีแม้แต่ความละอายแก่ใจ เห็นแก่ตัวอย่างเลวทรามต่ำช้า คดในข้องอในกระดูก อืม สมควรแล้ว ที่ต้องถูกผ่าท้องควักไส้ออกมาให้หมามันกิน
เวลาใกล้หมดแล้ว เตรียมตัวเดินทางกลับได้แล้วเอี้ยเสง
เอ่อขอรับพระอาจารย์เออพระอาจารย์ขอรับ ในเมื่อพวกวิญญาณบาปถูกลงโทษผ่าท้องควักไส้ออกมาจนสลบแน่นิ่งไป แล้วก็น่าจะตายไปเลยนะครับ แต่ทำไมถึงฟื้นกลับขึ้นมารับโทษได้อีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าล่ะขอรับ
เจ้าเคยฝันว่าถูกคนร้ายใช้อาวุธทำร้าย ปวดบาดแผลแล้วตายไหม
เออเคยขอรับ
พอตกใจตื่น ก็แต่รู้สึกตัวเย็นเฉียบ เหงื่อแตกซิก แต่ไม่ยักตาย แผลก็ไม่มี คืนต่อมาก็ฝันแบบเดียวกันอีก พอตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็ยังเป็นปกติเหมือนเดิม ไม่มีบาดแผลและไม่ตาย เคยไหม
เคยขอรับ
มนุษย์เมื่อภายหลังความตาย วิญญาณจะเข้าสู่ภวังค์ คือเหมือนอยู่ในความฝันตลอดเวลา เพราะอย่างนี้ เมื่อถูกลงโทษจนสลบแน่นิ่งไป พอนักการยมบาลเอาน้ำคืนวิญญาณสาดใส่ ก็จะกลับฟื้นคืนขึ้นมา และพบตัวเองอยู่ในสภาพปกติ ไม่มีบาดแผล ไม่เจ็บปวดอะไร มีเพียงจิตสำนึกที่อยู่ในภวังค์เท่านั้น ที่รับรู้การถูกลงโทษ รู้เจ็บปวดรวดร้าว และรู้สึกหวาดหวั่นเกรงกลัวเท่านั้น การที่ทางการยมโลกลงโทษอย่างสาหัสสากรรจ์เช่นนี้ ก็เพื่อจะให้จิตสำนึกของพวกเขาตื่นจากความลุ่มหลงมัวเมา ตลอดจนสำนึกต่อการกระทำอันไม่ชอบทั้งปวง เพราะอย่างนี้ จึงมีคนพูดเกี่ยวกับคนที่ตายไปแล้วว่า เป็นการนอนหลับและฝันยาว ผู้ที่ก่อกรรมสร้างเวรจึงต้องทนทุกข์อยู่ในความฝันตลอดเวลาอันยาวนาน
เรื่องของการลงโทษวิญญาณบาป ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง กระผมขอกราบลาท่านเจ้าขุมนรกพร้อมคณะขอรับ
ยมเทพทั้งหลาย ตั้งแถวส่งเสด็จ
ศึกษาธรรมให้ก้าวหน้าเชื่ออาจารย์ แม้วายปราณก็ยังถึงซึ่งสุขสันต์ พระคุณครูระลึกไว้ด้วยใจมั่น เป็นคนนั้นทรยศหมดสิ้นดี
วันนี้ไม่ทราบว่าพระอาจารย์จะพากระผมไปดูนรกขุมไหนขอรับ
เราจะไปกันที่ขุมนรกนั่งเทินหิน ที่อยู่ในการปกครองของศาลาว่าการมหาตาปนะมหานรกที่เจ็ด แห่งยมโลก เตรียมตัวออกเดินทางได้ละ
กระผมขึ้นนั่งฐานบัวเรียบร้อยแล้วขอรับเชิญพระอาจารย์ออกเดินทางได้เลยขอรับ พระอาจารย์ขอรับ
ว่ายังไงเอียเซง
กระผมขึ้นนั่งบนฐานบัวที่หน้าศาลาเสี่ยเฮียงตึง ครั้นพอหลับตาทำสมาธิ ก็เหมือนกับนั่งอยู่บนเครื่องบินไอพ่นเลยครับ
อืม
จะต่างกันก็ตรงที่นั่งฐานบัวเนี่ยต้องนั่งหลับตาแล้วก็มีลมปะทะหู นอกนั้นสะดวกสบายอีกทั้งรวดเร็วแป๊บเดียวก็ถึงยมโลกแล้วครับ
ยังมีความแตกต่างกันอีกอย่างที่เจ้าลืมนึกถึงไป
แตกต่างกันที่ตรงไหนขอรับ
ก็สวัสดิภาพและความปลอดภัยยังไงเล่า ฐานบัวของข้าพาเจ้าถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินบนโลกของเจ้า ทำไม่ได้แน่ เพราะว่าเครื่องยนต์อาจจะขัดข้องแล้วก็ร่วงลงพื้น ในเสี้ยววินาทีใดวินาทีหนึ่งก็ได้ แต่ฐานบัวของข้าไม่มีปัญหาข้อนี้ เพราะว่าเคลื่อนที่ไปด้วยอำนาจแห่งธรรม ชีวิตของมนุษย์เปรียบได้กับเครื่องบิน ที่บินอยู่บนฟ้า ถ้าเครื่องยนต์มันขัดข้องเมื่อใด คงจะร่วงลงสู่เหวลึก ตัวเครื่องก็พังยับ ซากชิ้นส่วนกระจายเกลื่อน มนุษย์ที่ก้าวพลาดตกลงเหว ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนี้ล่ะ การจะได้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกนั้น อยู่ที่อารมณ์วูบเดียวของการตัดสินใจที่จะส่งผลถึงอนาคต แล้วก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่นักปฏิบัติธรรม จะต้องต่อสู้ห้ำหั่นกับมารที่คอยจ้องจองล้างจองผลาญ ประมาทเพียงขณะจิตเดียว อาจจะมีนรกเป็นที่ไป เพราะอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลาย ควรมีสติ ก่อนทำอะไรควรพิจารณาให้รอบคอบ ถึงพลาดพลั้งเข้าไปอยู่ในหมอกอันดำทะมึน หรือร่วงลงไปแหวกว่ายในห้วงน้ำกว้างใหญ่ที่มีคลื่นลมแรง ด้วยสติที่ฝึกดีแล้ว ย่อมมีความหนักแน่น มั่นคง เด็ดเดี่ยว และเข้มแข็ง จนสามารถใช้เป็นเข็มทิศแห่งจิต แก้ไขสถานการณ์ จนนำนาวาชีวิตให้หลุดพ้นจากวิบากกรรมได้ ดูอย่างดอกบัวสิ ถึงจะเกิดท่ามกลางโคลนตม แต่ก็สะอาดบริสุทธิ์ และศักดิ์สิทธิ์ด้วยเดชะอำนาจแห่งธรรม ผู้ที่สะอาดบริสุทธิ์ มั่นคง หนักแน่นด้วยสัมมาสติ และเจริญอยู่ในธรรมานุปฏิบัติ ถึงจะมีโอกาสได้นั่ง เอี้ยเซง
ครับ
นับว่าเจ้ามีบุญที่ได้ใช้สอยฐานบัวนี้ อ๋อ ถึงแล้ว
อะขอรับ
เอาละ ลืมตา
ลืมแล้วขอรับ
แล้วก็ลงจากฐานบัวได้
ขอรับกระผม
เจ้าขุมนรกกับคณะออกมาต้อนรับแล้ว เจ้ารีบล่วงหน้าไปกราบถวายความเคารพเถอะ
ขอรับพระอาจารย์
ขุมนรกนี้มีชื่อว่า ขุมนรกนั่งเทินหิน
อืมฟังชื่อแล้วน่าสนใจดีนะครับ
จะน่าสนใจมากกว่านี้อีก ถ้าท่านได้เข้าไปเห็นเหตุการณ์ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้าขอเชิญท่านทั้งสอง เข้าชมภายในขุมนรกนั่งเทินหินได้ณบัดนี้
สภาพภายในขุมนรกที่เอี้ยเซียงเซงเห็น คือพวกวิญญาณบาปพากันนั่งยองๆ แล้วยกหินก้อนใหญ่เทินขึ้นบนศีรษะ กับต้องใช้สองมือประคองไม่ให้หินพลัดตก แล้วค่อยขยับเท้าคืบเดินไปข้างหน้าในท่านั่งยองๆอย่างนั้น มีวิญญาณบาปหลายตนที่ทานน้ำหนักหินไม่ไหวก็ถลาล้มลง ก้อนหินที่เทินอยู่บนศีรษะก็ตกทับมือบ้าง ลำตัวบ้าง เท้าบ้าง จนกระดูกหัก มือเท้าฉีกขาดเลือดไหลอาบ เจ็บปวดทุกข์ทรมานจนทนไม่ไหว ก็สลบแน่นิ่งไป นักการยมบาลจัดการเอาน้ำคืนวิญญาณสาดใส่ ร่างวิญญาณก็กลับคืนสู่สภาพเดิม แล้วลุกขึ้นนั่งยองๆ ยกก้อนหินเทินขึ้นบนศีรษะใหม่
วิธีลงโทษทรมานแบบเนี้ยดูจะโบราณไปสักหน่อยนะครับ
ถึงจะดูโบราณแต่มันก็ได้ผลดีนะ
ครับ
วิญญาณบาปพวกนี้กำลังฝึกพลังภายในหัวเหล็ก เพราะในอดีตล้วนแต่เป็นพวกหัวแข็ง เย่อหยิ่งจองหองหลงตัวเอง บ้างเป็นถึงครูบาอาจารย์ แต่ก็ไม่รักชื่อเสียงเกียรติภูมิของความเป็นครู เที่ยวก่อกรรมบัดสีบัดเถลิง บ้างก็เป็นพวกเนรคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนอบรมตนมา พวกนี้ตายแล้วก็ต้องถูกส่งมาที่นี่เพื่อใช้หัวฝึกพลังอย่างที่เห็น
ท่านเจ้าขุมนรกจะสั่งให้ท่านยมเทพนำวิญญาณออกมาสักสองสามตนจะได้ไหมขอรับ กระผมจะได้ซักถามถึงพฤติกรรมของพวกเขาในอดีตนะขอรับ
ด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เดี๋ยวข้าจัดให้
กระผมขอถามพี่ชายท่านนี้นะครับ เพราะอะไรถึงต้องมาขนก้อนหินอยู่ที่นี่ขอรับ มัน มันเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายหน้ามากขอรับ แต่กระผมก็ยินดีที่จะเปิดเผย เพราะมันเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี ไม่สมควรจะเป็นเยี่ยงอย่าง คือกระผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มีลูกศิษย์ผู้หญิงหลายคนที่หน้าตาถูกใจกระผม กระผมก็ใช้ความเป็นอาจารย์กับศิษย์กึ่งหลอกล่อบังคับข่มขืนกระทำชำเรา ถึงพฤติกรรมบัดสีบัดซบของกระผมไม่ได้ถูกเปิดเผยในอดีตชาติ แต่หลังจากได้ตายไป ก็หนีไม่พ้นกระจกส่องกรรม และความยุติธรรมขององค์พญายมไปได้ เพราะเรื่องชั่วๆนี้ ไม่ว่ากระผมจะเข้าไปอยู่นรกขุมไหน หรือขณะดำเนินคดีที่ศาลาว่าการต่างๆก็ตาม องค์พญายมของแต่ละแห่ง จะรับสั่งให้นักการยมบาลเฆี่ยนตีกระผมอย่างทารุณ จนมาถึงศาลาว่าการที่เจ็ด หลังจากถูกเฆี่ยนตีแล้วก็ถูกส่งตกลงมาอยู่ในนรกขุมนั่งเทินหิน ให้หินก้อนใหญ่ทับจนโงหัวไม่ขึ้น เงยมองหน้าใครไม่ได้อีกเลยขอรับ
เป็นครูบาอาจารย์ มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพกราบไหว้ แต่ไม่มีหิริโอตตัปปะ ความยับยั้งชั่งใจ ไม่มีความเกรงกลัวหรือละอายต่อบาป บังคับข่มขืนกระทำชำเราลูกศิษย์ เป็นการทำลายชีวิตหนึ่งทั้งชีวิต การกระทำของเจ้าเนี่ย มันชั่วช้าเลวทรามมาก ต้องเทินหินให้หัวห้อยคอตก จะได้ไม่ต้องเงยหน้ามองเจอเจอผู้คน
แล้วคุณคนนี้ล่ะครับ หน้าตาดูมีสง่าราศีผิวพรรณอิ่มเอิบศีรษะล้านอย่างคนมีบุญบารมี ทำไมต้องมานั่งเทินหินอยู่ที่นี่ล่ะครับ
ท่านอย่ามาพูดล้อกระผมได้ไหมครับ หัวล้านแล้วยังต้องเทินหินไว้อีก มันเจ็บปวดทรมานอย่าบอกใครเลย ที่ต้องมารับโทษอยู่ที่นี่ แล้วเมื่อตอนที่กระผมมีชีวิตอยู่ กระผมศึกษาธรรมะแล้วก็ถวายตัวเป็นศิษย์ของพระอาจารย์ และหลังจากบวชแล้วก็ได้ศึกษาธรรมจากพระคัมภีร์จนจบไปหลายเล่ม จนมีความรู้แตกฉาน และนั่นก็ทำให้กระผมหลงตัวเองว่าเป็นผู้รอบรู้ธรรมยิ่งกว่าใครๆ และมองอาจารย์ที่เคยอบรมสั่งสอนมาอย่างดูถูกเหยียดหยาม ว่าแก่บ้าง หัวโบราณและมีความรู้ด้อยกว่า จากนั้นก็ตั้งตัวเป็นอาจารย์ซะเอง และยังกล่าวหาล่วงเกินอาจารย์ในทางมิชอบต่อหน้าผู้ร่วมปฏิบัติธรรมอยู่เสมอๆพอตาย บาปกรรมก็เกิดจากการเนรคุณลบหลู่อาจารย์ แทนที่จะเอาความรู้ที่มีไปอบรมสั่งสอนเพื่อนมนุษย์ กลับเอามาห้ำหั่นทำลายล้างอาจารย์ตัวเอง องค์พญายม จึงส่งกระผมให้มารับโทษทรมานอยู่ในขุมนรกนางเทินหินนี่แล้วก็รับ
เรื่องศิษย์เก่งกว่าอาจารย์ มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ แต่ศิษย์ก็ยังให้ความเคารพบูชาเทิดทูน บูชาอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ไม่อวดเก่งหรือเหยียบย่ำดูถูกดูแคลน เพราะทุกวิชาที่มีขึ้นในโลก ล้วนแต่ต้องมีครูบาอาจารย์ถ่ายทอดให้ทั้งสิ้น แต่มนุษย์ยุคปัจจุบันนี้ จะเรียนอะไรแค่ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ แล้วก็รีบออกหากิน ลืมบุญคุณของอาจารย์ที่เคยให้ความรู้ไปเลย บางพวกก็ย้อนกลับมาเนรคุณลบหลู่เอาซะอีก
แล้วคุณคนนี้ล่ะขอรับ ทำอะไรไว้ถึงมารับโทษอยู่ที่นี่ขอรับ
เมื่อตอนเป็นมนุษย์ ดิฉันมีฐานะร่ำรวย ก็เพราะความร่ำรวยนี่แหละ ทำให้ดิฉันไม่คิดที่จะง้อหรือว่าพึ่งพาใคร ชอบพูดจาห้วนห้วนกระด้างกระด้างเป็นมะนาวไม่มีน้ำ เมื่ออยู่รวมกับคนหมู่มาก มองคนที่ด้อยกว่าหรือคนจนด้วยสายตาดูถูกเหยียดหยาม ยกตนข่มท่าน พูดจาเสียดสีด่าทออย่างไม่ระวังปาก แล้วก็ใช้เงินฟาดหัวคนอื่นเสมอ ความผิดของดิฉันมีเพียงแค่นี้ ก็ถูกองค์พญายมพิพากษาให้มารับโทษที่นี่ ซึ่งมันไม่ยุติธรรมสำหรับดิฉันเลย ขอสมเด็จพระจี้ฮุกได้โปรดเมตตาให้ความเป็นธรรมกับดิฉันด้วยนะเจ้าคะ
อยากให้ช่วยเหรอ ได้สิ ได้ แต่ต้องเอาเงินมาก่อน ไม่มีเงิน คำพูดก็ไม่มีน้ำหนัก ใครก็ไม่ยอมเชื่อ ถ้ามีเงินล่ะก็ ข้าจะพูดให้ท่านเจ้าขุมนรกยอมลดโทษให้เจ้าได้บ้าง
ขอบพระคุณที่ท่านเมตตา แต่ว่าตอนนี้ดิฉันไม่มีเงินเลย ดิฉันทิ้งเงินไว้บนโลกมนุษย์ ซึ่งป่านนี้ลูกหลานก็คงใช้จ่ายล้างผลาญกันไปหมดแล้ว โธ่ แล้วนี่ดิฉันจะทำยังไงดีแล้วจ๊ะคะ
งั้นเจ้าก็อย่าได้ฝันหวานต่อไปอีกเลย เวลามีเงินมีอำนาจ คนก็ก้มหัวให้ พอเงินหมด หมดอำนาจ ก็ต้องก้มหัวตัวเอง เมื่อยังไม่ตาย ใครใช้ให้เจ้าทำโอหังหยิ่งยโส แล้วตอนนี้ล่ะ เงินที่เป็นรากฐานสร้างอำนาจอิทธิพล มันอยู่ที่ไหน ไปเถอะไป กลับไปเอาก้อนหินเทินหัวเอาไว้อย่างเก่าดีกว่า
เจ้าวิญญาณชั่ว ขนาดลงมาอยู่ในยมโลกแล้วเนี่ย ยังคิดจะใช้เงินฟาดหัวคนอื่นอีกงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ จะพูดจะจาอะไรเนี่ยให้ระวังปากไว้บ้าง ไม่งั้นจะถูกสั่งเพิ่มโทษให้หนักกว่านี้
ถนนน่ะ ไม่ได้สร้างไว้สำหรับคนคนเดียวเดิน อย่าได้เที่ยวกางแขนกางขาเดินจนคับถนน ต้องหลีกทางให้คนอื่นเขาเดินด้วย มีเงินทองแล้วใช่จะใหญ่คับฟ้า เพราะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า แล้วก็สักวันเมื่อไม่มีเงินทอง ก็มีแต่คนจะเหยียบหยาม ถมน้ำลายใส่หน้า คนจองหองยิงทรนงพองขน ไม่ยอมก้มหัวให้ใคร เมื่อมาอยู่ที่นี่ ก็ต้องสอนให้เรียนรู้วิธีก้มหัว คงไม่สายเกินไปมั้ง อ่ะ เวลาใกล้หมดแล้ว อาตมาต้องขอลาท่านเจ้าขุมนรกเพื่อเดินทางไปยังที่อื่นอีก
กระผมขอขอบพระทัยท่านเจ้าขุมนรก และขอขอบพระคุณคณะยมเทพทุกท่าน กระผมขอกราบลาไปก่อนขอรับ
หลังจากออกจากขุมนรกนั่งเทินหินแล้ว สมเด็จพระจี้ฮุกได้นำกายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งไปยังอีกขุมนรกหนึ่งที่มีชื่อว่า ขุมนรกน้ำมันเดือด เป็นขุมนรกที่ยังอยู่ในการปกครองของศาลาว่าการมหาตาปนะมหานรกที่เจ็ด มีสมเด็จไท้สวงอ้วงเป็นองค์พญายม
ถึงแล้วเอี้ยเซง
ขอรับ
ลงจากฐานบัวได้
ถึงแล้วเหรอครับเนี่ย
อืม
โอ้โหเร็วจังเลยขอรับ เออ ที่นี่ขุมนรกอะไรเลยขอรับ
ขุมนรกน้ำมันเดือด ท่านเจ้าขุมนรกกับคณะยมเทพตั้งแถวรอให้การต้อนรับเราอยู่แล้วโน่น รีบเดินไปเร็ว
ขอรับ
ข้าดีใจและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่สมเด็จพระจี้ฮุกและท่านเอี้ยงเซี่ยงเสง ได้มาเยี่ยมขุมนรกน้ำมันเดือดแห่งนี้ ถึงท่านทั้งสองจะต้องตรากตรำ แต่ก็เป็นภาระหน้าที่อันทรงเกียรติ ทั้งเป็นการสร้างมหากุศลที่ยิ่งใหญ่
ท่านเจ้าขุมนรกเอง ก็ใช่ว่าจะสบายนักหรอก ต้องตรากตรำคอยทำโทษพวกร่างวิญญาณบาปเป็นภาระที่หนักอึ้งยิ่งกว่าเราสองคนอีก
พูดถึงวิญญาณบาปแล้วก็น่าหนักใจ เพราะนับวันมีแต่จะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีลดลงเลย เออ อ่ะ มัวแต่ชวนคุยอยู่ ขอเชิญท่านทั้งสองชมภายในขุมนรกน้ำมันเดือดเลยดีกว่า เชิญ
ที่ข้างประตูขุมนรกทั้งสองด้าน มีทหารรักษาการยืนเฝ้าระวังอย่างแข็งขัน มีร่างวิญญาณบาปที่ถูกนักการยมบาลคุมตัวมา เดินเข้าประตูไปไม่มากนัก เอียเซียงเซ็งเดินตามเจ้าขุมนรกผ่านประตูเข้าไปยังด้านใน สภาพภายในขุมนรกจากที่เอี้ยเซี่ยงเซงเห็นก็ไม่ได้แตกต่างจากขุมนรกอื่นๆที่ได้เห็นมาแล้ว แต่ที่ขุมนรกนี้มีกระทะขนาดใหญ่ตั้งอยู่บนเตา เรียงรายอยู่เป็นแถวๆอย่างได้ระยะ นักการยมบาลส่วนหนึ่งสาละวนอยู่กับการใส่ฟืนเร่งโหมไฟ จนน้ำมันที่อยู่เต็มกระทะเดือดพล่าน นักการยมบาลอีกส่วนที่เหลือ ใช้เหล็กง่ามแหลมแทงเสียบเข้าร่างวิญญาณบาป แล้วยกขึ้น ใส่ลงในกระทะน้ำมันที่กำลังเดือดพล่านทีละตนทีละตน พอสัมผัสน้ำมันเดือด ร่างวิญญาณสะดุ้งเฮือกแล้วก็กรีดร้องสุดเสียงก่อนจมหายลงไปในก้นกระทะน้ำมันเดือด แล้วในช่วงเวลาอันสั้นๆ ร่างวิญญาณบาปก็เหลือแต่โครงกระดูกขาวลอยขึ้นมาให้เห็น
โอ้ยช่างเป็นการลงโทษที่โหดเหี้ยมสุดสยองจริงๆ พวกวิญญาณบาปสร้างกรรมอะไรไว้เหรอครับ ถึงถูกลงโทษอย่างไร้ความปราณีอย่างนี้ครับ
ที่นี่คือขุมนรกน้ำมันเดือด หรือที่มนุษย์โลกรู้จักกันในชื่อว่า ขุมนรกกระทะทองแดง วิธีการลงโทษให้ตกกระทะทองแดงเนี่ย เป็นวิธีการที่สุดยอดในการเก็บทำลายเหล่ามารร้ายที่โฉดชั่วทั้งหลาย พวกที่จะมาอยู่ในขุมนรกนี้ต้องเป็นประเภทเลวสุดขั้วชั่วสุดขีด
ความผิดขั้นเลวสุดขั้วชั่วสุดขีดนี้มีอะไรบ้างขอรับ
ก็พวกมหาโจรจี้ปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ถึงแก่ความตายหรือพิการ ฆ่าผู้อื่นโดยอาฆาตแค้น ฆ่าคนด้วยหวังประโยชน์ส่วนตน ที่ไม่ใช่การป้องกันตัวการก่อการจราจรวุ่นวายก่อวินาศกรรม ฉ้อราษฎร์บังหลวง เฉพาะคดีใหญ่ๆที่เป็นเหตุทำให้มีคนตาย วางยาพิษ หรือทำคุณไสย อากตัญญูต่อผู้บังเกิดเกล้า วิญญาณของคนพวกนี้ ภายหลังจากถูกลงโทษตามขั้นตอนจากศาลาว่าการต่างๆแล้วจะถูกส่งลงมาลงโทษต่อที่นี่ทางนั้น โดยเฉพาะพวกที่ทำคุณไสย จะต้องถูกทำลายถอนรากถอนโคนวิชาคุณไสยให้สิ้นซากด้วย
ท่านเจ้าขุมนรกจะกรุณามีคำสั่งให้นำวิญญาณบาปที่ยังไม่ถูกเสียบส่งลงกระทะทองแดงออกมาให้กระผมได้ซักถามสักตนสองตนจะได้ไหมขอรับ
อ่ะไม่ขัดข้อง
ขอรับ
ยินดี และเต็มใจอย่างยิ่ง อ่ะยมเทพ นำวิญญาณบาปที่ยังไม่ได้โดนเสียบออกมาให้ท่านเอี้ยเสี่ยงเซ็งได้ซักถามสักสองสามตนสิ
ขอเริ่มจากคุณป้าท่านนี้นะครับ คุณป้าก็อายุมากแล้ว ทำไมยังต้องมาถูกลงโทษ ถูกจับลงกระทะทองแดงอีกแล้วครับ
อืม อีฉันน่ะเป็นแม่เล้าเจ้าค่ะ ตลอดชีวิตมีแต่ล่อหลอกหญิงสาวมาขายบริการทางเพศ แม้กระทั่งซื้อเด็กผู้หญิงมาเลี้ยงไว้จนโตเพื่อการนี้ก็มี แล้วกอบโกยเงินทองจากเนื้อหนังมังสาของสาวๆจนร่ำรวย แต่พอดิฉันตาย ก็ถูกทางการยมโลกลงโทษให้ตกลงอยู่ในขุมนรกอาจมกับขุมนรกสาวไส้
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาธีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวท เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงษ์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิ chinabanchorn องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟัง ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป